สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยวันที่16เดือน9 2565กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยของวันที่15เดือน9จากแอดจอยให้เด่นอยู่ที่650รูด6กับ0เนาะจ้า สายรูดเนาะจ้าถ้ามาหาชอบหาก็สามารถนำหาไปรูดได้เลยเนาะจ้าเพราะว่าเด่น3ตัวนี้ก็มีโอกาสมาทั้ง3ตัวเนาะจ้าผลสรุปน้อยเฉพาะกิจจะบนออก218 18อันนี้รูดไปเนาะจ้าเฉพาะกิจบนล่างออก63เฉพาะกิจ63เข่าตรงๆเนาะจ้า63เด้อจ้าเอาได้เฮเนาะจ้า63เข่าตรงๆจ้าเฉพาะกิจเด้งล่างเนาะจ้าเด่น6รูด6เข่าจ้า สำหรับน้อยพิเศษจ้าบน577 577อันนี้557นี่รุดไปเนาะจ้าโอ้โห57นี่มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษ2ตัวล่างน้อยพิเศษออก80 80เข่า08เนาะจ้าเอา2น้อยแล้วเนาะจ้าเมื่อนี้08 80จ้าน้อยพิเศษเด้งล่างจ้าเด่น0รูด0เข่าจ้า สำหรับน้อยปกติจ้าบน3 5 4 5 4นี่เข้ากันไปแบบตรงๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า5 4เนาะจ้าโอ้โหเน้นๆกันเลยทีเดียวเอาเมื่อนี้ได้เฮเนาะจ้าเมื่อนี้ถือว่าสุดปังเนาะจ้า3น้อยแล้วเนาะจ้าเด่น5รูด5เข่าจ้า สำหรับ2ตัวล่างน้อยปกติออก05โอ้โห05แอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น0รูด0มีเด่น5รูด5มีแต่ว่า5005แอดจอยบ่เอาบ่จับเอาเนาะจ้าเด่น0รูด0เข่าเนาะจ้ากับเด่น5รูด5สายรูดนำหานำ0ไปรูดกับเด้งเนาะจ้า0550เนาะจ้า สำหรับ VIP จ้า703 03กับเข่ากันไปตรงๆเนาะจ้า03จ้าโอ้โหสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวจ้ามื้อนี้แตกกระจาย4น้อยเนาะจ้าสวยงามจ้าสวยงามพระรามเก้าเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้03เข้ากันไปแบบตรงๆกันเลยทีเดียวจ้า2ตัวล่างน้อย VIP 83อันนี้รุดไปเนาะจ้า สำหรับสุด3ตัวเนาะจ้าสุด3ตัวแอดจอยให้ น้อยปกติเนาะจะออก354แอดจอยให้524โอ้โหเนาะเสียแต้มเดียวเนาะจ้า2 2 3เนาะจ้า2กับ3เนาะจ้าน้อยปกติสำหรับ บนเนาะจ้าบน VIP กับ703แอดจอยให้603โอ้โหเสียดไปแต้มเดียวอีกเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าเมื่อนี้ก็ล้างตาให้พี่น้อง FC ได้สำเร็จเนาะจ้าเข้ากันไปแบบเต็มๆตรงๆกันไปเลยทีเดียวเนาะจ้า4น้อยเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าหลังจากที่วันที่14นี่แนวทางรุดไป4น้อยเนาะจ้าเมื่อนี้ก็เข้ากันไปแบบเต็มๆ4น้อยกันเลยทีเดียวเนาะจ้ากะ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยจ้าสวยงามพระรามเก้ากันเลยทีเดียวจ้าสำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็จังกดตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่6 4 1เน้นรูดเนาะจ้า FC ให้แอดจอยเน้นรูดให้แอดจอยเน้นรูดให้อยู่ที่6กับ1เนาะจ้า4ก็รูดได้เนาะจ้า6 9 6 8 6 7 6 0 6 1 4 8 4 7 49 40 41 46จ้ะ46 19 18 17 10 14สำหรับ3ตัวจ้า3ตัวมี7 2 0 0 5 3 3 6 8 9 3 2 9 3 2คู่เด่นจ้า6 4 1 6 4 1สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัว0 5 3 7 2 0 คู่เด่นจะ6 4 1 1 4 1 0 1 8 4 8 4 7 4 0 6 1 6 7 6 8นี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่16เนาะจ้ะกับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้างวดนี้ครั้งนี้ก็ มุ่งหน้าเข้าสู่ 8,000 Subscribe เนาะจ้าเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ PPFC นิดหนึ่งเนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวเข้าคำว่าสวัสดีจ้า